ครับเเดี๋ยวก็กลับไปที่ตัวอย่างอันนี้นิดหนึ่งครับ ตัวอย่างของ ที่มี Object ตัวเดียวนะครับ มีแค่ Object ที่ ตัว C เนี่ยครับอ้างถึงแค่ตัวเดียวนะครับ ถ้าเป็นอย่างนี้ก็คือว่าเราก็สร้างวัตถุขึ้นมาอันหนึ่งนะครับ แล้วก็ให้ reference C เนี่ยอ้างถึงนะครับ เสร็จแล้วก็สั่งให้มันนับขึ้นหนึ่งครั้ง แล้วก็ ขอดูว่าตอนนี้นับแล้วได้เลขอะไร นะครับ ซึ่งอันนี้ผลก็ต้องออกเป็นเลขหนึ่งถูกไหมครับ นะคราวนี้ถ้าเราวนลูปนะครับ นับอีกสักหนึ่งร้อยครั้งนะครับ นับขึ้นนะครับหนึ่งร้อยครั้ง แล้ว เสร็จแล้วนะครับ แล้วก็ขอดูตัวเลขนะครับ ก็สั่ง get number นะครับ อันนี้ถ้าเกิดว่าโปรแกรมเขียนถูกต้องนะครับ ผลก็คือต้องออกเป็น เก้า เพราะว่าเราตั้งใจไว้ว่า counter เนี่ยนะครับ ก็จะนับได้ไม่เกินได้ เก้า นะครับ ก็กลับไปที่ตัว test นะครับ แล้วก็สั่ง run นะครับ เดี๋ยวผมคอมเมนต์ลบในทิ้งก่อนนะครับ สั่ง run นะครับ ผลก็ออกเป็น หนึ่ง กับ เก้า จริงๆนะครับ ก็คือทำได้ก็วนลูปไปเหอะร้อยครั้งก็ได้แค่ได้แค่ได้แค่ เก้า เท่านั้นนะครับ แต่ว่า คือถ้าเราสั่ง up เนี่ยนะครับยังไงก็ตามนะเรียก method up เนี่ยยังไงก็ตามค่าของตัว counter ก็จะมีค่าไม่เกิน เก้า นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่ามีคนเกิดไปเขียนนี้ครับ เขียนว่า c dot นะครับ n โอเคนะครับ เราพูดถึงตัว n ได้นะครับ n คือ attribute ที่เก็บค่า counter ไว้นะครับบอกว่า c dot n นะครับ เท่ากับ หนึ่ง ห้า นะครับ อย่างนี้นะ เปลี่ยนค่าตรงๆไปเลยนะครับ ไม่ต้องผ่าน method นะครับ แล้วก็สั่งพิมพ์ค่ามาดูนะครับ อันนี้ก็จะออกเป็นเลข สิบห้า ซึ่งเราไม่ต้องการให้เกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นมา เพราะว่า เราตั้งตั้งใจไว้นะว่า counter เนี่ยมีค่าได้แค่ศูนย์ถึงเก้าเท่านั้นนะครับ แต่ว่าถ้าเราสั่ง run ดูนะครับ ก็จะออกเป็น สิบห้า ได้นะครับ get number แล้วได้ สิบห้า ออกมานะครับ ซึ่ง ตอนนี้ ผู้ใช้นะครับ คือคนที่เอาคลาสของเราเนี่ยไปใช้นะครับ ก็คือเนี่ยชื่อว่า test เนี่ยนะครับ เอาผู้ใช้เนี่ย ตั้งค่าของตัวแปร n ตรงๆเลย นะครับ ไปเป็นค่าที่เขาต้องการได้ ซึ่งอันนี้เราไม่ชอบ เพราะว่าเราต้องการให้ต้องการควบคุมนะครับ ว่าให้ counter เนี่ยมีค่าได้แค่ศูนย์ถึงเก้านะครับ วิธีการป้องกันนะครับไม่ให้คนอื่นเนี่ยนะครับคลาสอื่นเนี่ยเปลี่ยนค่าของตัวแปร n นะครับ ก็ทำได้นะครับ โดยใช้คำคำว่า private เข้าช่วยนะครับ ก็กลับไปที่ class counter แล้วก็เติมคำข้างหน้านิดนึงนะครับ เติมคำว่า private ไว้ข้างหน้า บอกว่าตัว attribute n เนี่ยเป็นของส่วนตัวนะครับ ห้ามคลาสอื่นเข้ามาใช้นะครับ เป็น private นะเพราะฉะนั้นผมเซฟตัวนี้นะครับ กลับไปที่ตัว test นะครับ สังเกตว่าตรงนี้จะ error เลยนะครับ compile ไม่ผ่านแล้วตอนนี้นะครับ ก็ลองเอาเมาส์ไปจ่อดูตรงนี้นิดนึงนะครับ ขึ้นว่าอะไร บอกว่า n เนี่ยนะครับ มี private access นะครับ class test เนี่ยจะเข้าไปแก้ไขไม่ได้แล้วนะครับมันก็เขียนโค้ดอย่างนี้ไม่ได้แล้วนะ ต้อง comment ออกไปนะครับนะก็สรุปว่านะครับ ถ้าเกิดว่า n private ปุ๊บ class อื่นจะแก้ไขค่า n ไม่ได้นะครับทำให้แก้ไขให้เปลี่ยนแปลงไปตามที่เขาต้องการไม่ได้แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับค่า n นะของ counter ตัวนี้ก็มีค่าเป็นศูนย์ถึงเก้านะครับ เราก็ป้องกันได้นะครับว่าห้ามคลาสอื่นมาเปลี่ยนค่าของเรานะครับ โดยใช้คำว่า private นะครับ ซึ่งตรงข้ามกันนะครับ ถ้าต้องการให้คนอื่นมาใช้งานได้อิสระเสรีนะครับ ก็ใช้คำว่า public นะครับ public ก็คือว่าเป็นของสาธารณะนะใครๆก็เรียกใช้ได้หมดเลยนะครับ โดยทั่วไปแล้วนะครับ ตัว attribute เนี่ยนะครับตัวแปรนะก็จะให้เป็น private นะครับ ป้องกันความป้องกันให้คนอื่นมาเปลี่ยนค่านะครับ โดยที่เราไม่ต้องการนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่า method นะครับ ก็เป็น public นะทั่วไปแล้วนะนะครับ ก็เพื่อให้คนอื่นสามารถเรียกใช้งานได้นะครับ อันที่จริงเราสามารถที่สลับกันก็ได้นะ คือว่า attribute เนี่ย public ก็ได้ แล้วก็ method เป็น private ก็ได้นะฮะ compile ผ่านนะนะครับ